เสียงโลกในวันที่เงียบที่สุด ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงสัตว์ มีเพียงฝุ่นเถ้าจากภูเขาไฟ และกลิ่นไหม้ของทุกชีวิตที่เคยมี หกสิบห้า ล้านปีก่อน โลกทั้งใบ ดับลงพร้อมกับเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์ แต่ท่ามกลางซากชีวิตเหล่านั้น กลับมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่นอนนิ่งอยู่ใต้ผืนน้ำ รอจนทุกอย่างสงบแล้วลืมตาขึ้นอีกครั้ง สิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าจระเข้ วันนี้ในเรื่องไม่รู้รอบตัว เราจะไปดูกันว่าทำไมสิ่งมีชีวิตที่ดูเรียบง่ายตัวนี้ ถึงรอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของโลกมาได้ถึง สาม ครั้ง ทั้งที่เพื่อนร่วมยุคของมันหายไปหมดแล้ว และคำตอบอาจทำให้เรามองคำว่าการอยู่รอดต่างออกไป เพราะบางทีการวิวัฒนาที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเลยก็ได้ เรามักจินตนาการคำว่าวันสิ้นโลก เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่จริงๆ แล้ว โลกเคยล่มสลายมาแล้วหลายครั้ง ในช่วงเวลา สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่ผ่านมา มีอย่างน้อย ห้า ครั้งที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนโลกหายไปแทบหมด บางครั้งจากภูเขาไฟระเบิดทั่วโลก บางครั้งจากอุณหภูมิโลกลดลงจนกลายเป็นน้ำแข็ง และครั้งที่โด่งดังที่สุด เมื่อดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลกเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน โลกดับวูบลงในพริบตา ฝุ่นควันหนาทึบปิดท้องฟ้า แสงอาทิตย์หายไป อุณหภูมิลดลงอย่างรุนแรง พืชหยุดสังเคราะห์แสง สัตว์กินพืชอดตาย สัตว์กินเนื้อขาดอาหารตามมา ทั้งระบบชีวิตพังครืน เหลือเพียงความเงียบ แต่ในความเงียบนั้นยังมีบางสิ่งขยับอยู่ใต้ผืนน้ำ ในบึงตื้นแห่งหนึ่ง จระเข้โบราณกำลังจมตัวอยู่ในโคลนเย็น ไม่ต้องหนี ไม่ต้องเร่ง มันแค่ลดจังหวะชีวิตลง และรอให้ฝุ่นควันจางหาย หลักฐานจากฟอสซิลบอกว่า จระเข้มีรูปร่างแทบไม่ต่างจากบรรพบุรุษเมื่อ สองร้อย ล้านปีก่อน กระดูก หัวกะโหลก และฟัน แทบจะเรียงแบบเดียวกับจระเข้ยุคปัจจุบัน แปลว่ามันผ่านการสูญพันธุ์ของโลกมาหลายครั้ง โดยแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ในขณะที่ไดโนเสาร์ล่มสลาย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรกต้องเริ่มวิวัฒน์ใหม่ จระเข้กลับคงอยู่ในสายน้ำเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย บางคนอาจบอกว่ามันโชคดี แต่ถ้าดูให้ลึกมันไม่ใช่โชค มันคือผลลัพธ์ของร่างกายที่ถูกออกแบบมาเพื่อรอด เพราะเมื่อโลกทั้งใบปั่นป่วน สิ่งที่อยู่ใต้น้ำมักปลอดภัยกว่าสิ่งที่อยู่บนบก และในโลกใต้น้ำนั้นเอง มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ปรับตัวกับทั้งความร้อน ความหนาว และความมืด โดยไม่ต้องหนีไปไหนเลย จระเข้ไม่ใช่ผู้รอดโดยบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของกลไกที่แม่นยำที่ธรรมชาติสร้างไว้ตั้งแต่แรก ร่างที่รู้จักประหยัดพลัง หัวใจที่เต้นได้แม้ในภาวะขาดออกซิเจน และระบบภายในที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด บางทีคำตอบของการรอดจากวันสิ้นโลกอาจไม่ได้อยู่ในโชคชะตา แต่อยู่ในร่างกายของมันเอง และในตอนต่อไป เราจะเปิดดูทีละส่วนว่ากลไกในตัวจระเข้ถูกออกแบบมาอย่างไร จนมันกลายเป็นวิศวกรรมแห่งการอยู่รอด ถ้ามองเผินๆ จระเข้เหมือนสัตว์ยุคเก่าที่ไม่ต่างจากในหนังสือเรียน แต่ถ้าลองแหวกดูใต้เกล็ดและพาลึกเข้าไปในร่างกายของมัน เราจะเห็นงานออกแบบของธรรมชาติที่ละเอียดราวกับเครื่องจักรระดับวิศวกร เริ่มจากหัวใจ สัตว์เลื้อยคลานทั่วไปมีสามห้อง แต่จระเข้มีถึงสี่ห้องเหมือนมนุษย์ และหัวใจนี้ไม่ใช่แค่เพิ่มห้อง แต่ยังมีวาล์วลับที่สลับทิศทางเลือดได้เอง เวลามันอยู่ใต้น้ำ เลือดจะหมุนเวียนเฉพาะอวัยวะสำคัญ ลดการใช้ออกซิเจนจนดำน้ำได้เป็น สิบ นาทีโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมา คือหัวใจที่ถูกออกแบบให้ใช้พลังให้น้อยที่สุด แต่ได้ประโยชน์มากที่สุด ไม่ใช่แค่หัวใจ ระบบหายใจของมันก็ฉลาดไม่แพ้กัน ปอดของจระเข้ไม่ทำงานแบบเข้าออกเหมือนเรา แต่เป็นระบบทิศทางเดียวที่ให้อากาศไหลผ่านตลอดเวลา ทำให้มันแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ดีกว่า และอยู่ในน้ำขุ่นได้นานโดยไม่เหนื่อย คือเครื่องกรองอากาศธรรมชาติที่ทำงานได้แม้ในสภาพสุดขั้ว ผิวหนังของมันก็ไม่ใช่เกราะเฉยๆ ใต้เกล็ดมีเซ็นเซอร์ขนาดจิ๋วที่ไวต่อแรงสั่นสะเทือน เหมือนมีเรดาร์ฝังอยู่รอบตัว มันรับรู้ได้แม้เคลื่อนน้ำเบาๆ จากการเคลื่อนไหวของปลาใกล้ผิวน้ำ จึงไม่ต้องพึ่งสายตาเลยด้วยซ้ำ สำหรับสัตว์ที่ซุ่มรอ การมองเห็นโดยไม่ต้องมองคืออาวุธชั้นยอด ลงมาถึงกล้ามเนื้อหาง มันคือเครื่องยนต์ขับดันที่ทรงพลังพอจะดีดตัวทั้งร่างออกจากน้ำ แรงระเบิดเพียงครั้งเดียวสามารถจับเหยื่อได้ในพริบตา แต่พลังนี้ไม่ถูกใช้พร่ำเพรื่อ จระเข้ใช้พลังเฉพาะจำเป็น นอกนั้นมันแทบไม่ขยับเลย และถ้ามันได้เหยื่อมาแล้ว มันย่อยทุกอย่างได้จริงๆ กรดในกระเพาะของจระเข้เข้มข้นพอจะละลายกระดูก เปลือกเต่าหรือแม้แต่กีบของสัตว์ นั่นหมายความว่ามันสามารถอยู่ได้เป็นเดือนจากการล่าเพียงครั้งเดียว ธรรมชาติออกแบบให้มันประหยัดที่สุดในหมู่นักล่า แม้จะดูเงียบ แต่จระเข้ไม่ได้ไร้เสียง มันสื่อสารด้วยคลื่นความถี่ต่ำที่มนุษย์ไม่ได้ยิน เสียงนั้นเดินทางได้หลายร้อยเมตรใต้น้ำ เป็นเหมือนเสียงสะท้อนของอาณาเขต ธรรมชาติให้มันนิ่งได้แต่ยังสื่อสารได้ในแบบที่เราแทบไม่รู้เลย เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน หัวใจที่ควบคุมพลังงาน ปอดที่ทำงานทิศเดียว ผิวที่รับรู้แรงสั่น หางที่ปลดปล่อยพลังเฉพาะจังหวะ และกระเพาะที่ใช้ทุกส่วนให้เป็นพลังงาน ทั้งหมดนี้คือวิศวกรรมแห่งการอยู่รอดที่ถูกออกแบบมาอย่างแม่นยำที่สุด และนี่คือเหตุผลว่า แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปกี่ครั้ง จระเข้ก็ยังต้องปรับโครงสร้างอะไรเลย เพราะร่างนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรอดตั้งแต่แรก แต่เรื่องราวของมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะต่อจากนี้เราจะไปดูศาสตร์แห่งความนิ่ง กลยุทธ์ที่ทำให้วิศวกรรมชั้นเลิศนี้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ในโลกของนักล่า ใครขยับก่อนมักได้เปรียบ แต่สำหรับจระเข้ผู้ที่ไม่ขยับเลยตั้งหากที่ชนะ มันสามารถนอนนิ่งอยู่ใต้ผิวน้ำได้เป็นชั่วโมง ดวงตาเพียงคู่เดียวโผล่ขึ้นมาจากน้ำเงียบๆ รอให้เหยื่อเข้าใกล้พอ แล้วจึงระเบิดพลังในพริบตาเดียว แรงกัดมากกว่า สอง ตันต่อหนึ่งตารางนิ้ว พอจะบดกระดูกให้แตกได้ในครั้งเดียว แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าพลังคือการควบคุมจังหวะ จระเข้ไม่เพียงนิ่งทางร่างกาย แต่มันนิ่งทางชีวภาพด้วย ในยามที่โลกภายนอกโหดร้าย มันลดอัตราการเต้นหัวใจเหลือเพียงสองครั้งต่อนาที ระบบเผาผลาญแทบหยุดนิ่ง เลือดไหลเวียนเฉพาะอวัยวะสำคัญอย่างสมองและหัวใจ เหมือนเครื่องจักรที่เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานเต็มรูปแบบ ด้วยระบบนี้จระเข้สามารถอยู่เฉยๆ ได้เป็นเดือน โดยแทบไม่ต้องกินอะไรเลย บางงานวิจัยพบว่ามันอยู่ได้เกิน หก เดือนโดยไม่ล่า มันไม่อดทนเพราะต้องการทรมานตัวเอง แต่มันอดทนเพราะเข้าใจจังหวะของการใช้ชีวิต ทุกอย่างในร่างของมันถูกออกแบบให้เข้ากับพฤติกรรมนี้ หัวใจที่ควบคุมเลือดได้แม่นยำ ปอดที่แลกอากาศได้ยาวนาน กล้ามเนื้อที่ปล่อยพลังเฉพาะตอนจำเป็น ทั้งหมดนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยความนิ่งที่มีเป้าหมาย เรามักคิดว่าการนิ่งคือการหยุด แต่สำหรับจระเข้การนิ่งคือการรอเวลาที่เหมาะสม มันซุ่มอยู่ในน้ำขุ่นหลายวัน ไม่ใช่เพราะมันขี้เกียจ แต่เพราะมันรู้ว่าจังหวะเดียวที่ถูกต้องคือทั้งหมดที่มันต้องการ ธรรมชาติสอนมันว่าไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา บางครั้งแค่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเคลื่อนไหว ก็เพียงพอที่จะอยู่รอด และนั่นคือศาสตร์แห่งความนิ่ง กลยุทธ์ที่เปลี่ยนจากความเฉื่อยเป็นความแม่นยำทำให้จระเข้กลายเป็นนักล่าผู้รู้จังหวะแห่งยุคดึกดำบรรพ์ ในบทต่อไปเราจะไปดูอีกขั้นของความเข้าใจนี้ เพราะแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหน จระเข้กลับแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ลองนึกภาพโลกเมื่อร้อยล้านปีก่อน ตอนที่ไดโนเสาร์เดินอยู่บนพื้นดินเดียวกันกับจระเข้ แล้วลองมองจระเข้ในวันนี้ รูปร่าง แววตา และพฤติกรรม แทบไม่ต่างจากเมื่อครั้งนั้นเลย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือกลยุทธ์ทางวิวัฒนาการที่ต่างออกไป สัตว์ส่วนใหญ่ต้องปรับตัวให้เร็วขึ้น แต่จระเข้เลือกจะหยุดวิวัฒน์เพราะมันพอดีตั้งแต่แรก นักชีววิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า stabilizing selection เป็นกลไกที่ทำให้สิ่งมีชีวิตคงรูปร่างเดิมไว้ ตราบใดที่สภาพแวดล้อมยังเหมาะสม ธรรมชาติจะไม่ผลักให้มันเปลี่ยน และจระเข้คือหนึ่งในตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดของหลักการนี้ ในวันที่ภูเขาไฟระเบิด หรืออุณหภูมิโลกเปลี่ยนอย่างสุดขั้ว จระเข้ไม่ต้องสร้างปีก ไม่ต้องวิวัฒน์ขนหรือหนวดใหม่ มันเพียงปรับพฤติกรรมเล็กน้อย ลงน้ำเมื่อลมร้อน ซ่อนตัวเมื่อหนาวจัด มันไม่ฝืนต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลง แต่อยู่ร่วมกับมันอย่างพอดี ถ้าเปรียบวิวัฒนาการเหมือนการออกแบบเครื่องมือ สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่คือสินค้าต้นแบบที่ต้องอัปเดตเรื่อยๆ แต่จระเข้คือรุ่นที่สมบูรณ์จนไม่ต้องแก้ไข ธรรมชาติไม่แตะต้องมันอีกเลย เพราะรู้ว่าทุกส่วนในร่างนั้นทำงานได้ดีอยู่แล้ว ระหว่างที่เพื่อนร่วมยุคอย่างไดโนเสาร์สูญพันธุ์และสัตว์ขนาดใหญ่หลายชนิดหายไปพร้อมยุคน้ำแข็ง จระเข้ยังคงว่ายอยู่ในแม่น้ำเดิม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย มันคือสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจจังหวะของการเปลี่ยนแปลง ไม่เร่งวิวัฒน์เกินจำเป็น ไม่ยื้อเมื่อโลกไม่เหมือนเดิม และเพราะความคงที่แบบนี้เอง มันจึงรอดมาได้ยาวนานกว่าสัตว์เกือบทุกชนิดบนโลก บางที ธรรมชาติอาจกำลังบอกเราว่า วิวัฒนาการไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเปลี่ยนให้เร็วที่สุด แต่อาจหมายถึงการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปลี่ยน และเมื่อไหร่ควรพอ ในบทสุดท้ายเราจะลองถอดบทเรียนจากจระเข้ว่าสำหรับมนุษย์คำว่าพอดีจะช่วยให้เราอยู่รอดได้ยังไง ตลอดหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมา โลกเปลี่ยนแปลงไม่รู้จบ มีทั้งวันที่ร้อนจัด วันที่น้ำแข็งปกคลุมทั่วผืนดิน สิ่งมีชีวิตมากมายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่จระเข้กลับยังคงอยู่ มันไม่ได้รอดเพราะแข็งแรงที่สุด ไม่ได้รอดเพราะฉลาดที่สุด แต่มันเข้าใจคำว่าพอดีดีกว่าสัตว์ชนิดไหน หัวใจของมันไม่เร่ง ปอดของมันไม่เปลือง ร่างของมันไม่ฟุ่มเฟือย มันใช้ทุกอย่างเท่าที่จำเป็น ไม่มากเกิน ไม่เร่งเกิน ไม่ต้านเกิน แค่นั้นก็เพียงพอที่จะอยู่รอดผ่านทุกยุค บางทีนี่อาจคือความหมายที่แท้จริงของวิวัฒนาการ ไม่ใช่การเปลี่ยนให้เร็วที่สุด แต่คือการปรับให้สมดุลที่สุด จระเข้ไม่ได้หยุดนิ่ง มันแค่รู้ว่าควรนิ่งเมื่อไหร่ ไม่ฝืนไปข้างหน้าเมื่อโลกยังไม่พร้อม และไม่ย้อนกลับเมื่ออดีตจบไปแล้ว มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้ความนิ่งเป็นภูมิปัญญา และใช้จังหวะเป็นเครื่องนำทาง เรามักมองว่ามนุษย์คือผู้ชนะของวิวัฒนาการ เพราะเรามีเทคโนโลยี มีสมอง มีพลังควบคุมโลก แต่บางทีความเร็วในการเปลี่ยนของเราก็อาจกลายเป็นจุดอ่อน เราอาจปรับตัวเร็วจนไม่เหลือเวลาหายใจ เราอาจวิวัฒน์ไกลจนลืมธรรมชาติที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ จระเข้จึงไม่ใช่เพียงซากจากอดีต แต่มันคือกระจกสะท้อนอนาคตของเรา ธรรมชาติไม่ได้ให้รางวัลกับสิ่งที่เปลี่ยนเร็วที่สุด แต่มอบรางวัลให้กับสิ่งที่อยู่รอดได้ยาวที่สุด และสิ่งนั้นไม่ได้เกิดจากการพัฒนาแบบไม่หยุด แต่มาจากการรู้จักพอในจังหวะที่เหมาะสม เพราะบางครั้งการวิวัฒนาการที่แท้จริง อาจไม่ใช่การเปลี่ยนรูปร่างหรือสร้างสิ่งใหม่ แต่อาจเป็นการรู้จักช้าลงเพื่ออยู่ให้นานขึ้น และนั่นคือบทเรียนจากสิ่งมีชีวิตที่รอดจากวันสิ้นโลกมานับครั้งไม่ถ้วน ผู้รอดแห่งยุคดึกดำบรรพ์ที่สอนเราด้วยความเงียบมาตลอดเวลา จระเข้ครูใหญ่ของวิวัฒนาการแห่งความพอดี ขอบคุณที่ฟังมาจนจบตอนนี้นะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องอะไรต่อจากนี้ คอมเมนต์บอกได้เลย ผมชอบอ่านทุกข้อความเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ